ครับก็มีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ผมกับอาจารย์อภิชาติได้ปรึกษากันในเรื่องการทำธุรกิจ เราจะทำอะไรกันดี ผมก็เสนอว่ามีงานหนึ่งดีมากเลยครับ แล้วผมก็ว่า ตอนนี้มันก็ยังดีอยู่นะครับ แต่มันลงทุน 15,000 นะครับ ลงทุน 15,000 บาทเนี่ยนะครับ แผนการตลาดก็โอเคนะครับอนาคตก็ดีนะครับ แต่เมื่อมองกลับไปข้างหลังเนี่ยนะครับ ฮัลโหลไม่ทราบว่าได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับ
เสียงดังฟัง
ได้ยินครับได้ยินชัดเจนเลยครับชัดแจ๋วครับ
ก็ เพราะ
ชัดเจนชัดเจน
ผม มองรูปไมค์ผมมันไม่ขึ้น <laughs> ก็เลยนึกว่าไม่ได้ยินเสียงนะ ก็ ผมก็มองกลับไปข้างหลังว่า ไอ้แผนที่ต้องใช้5เนี่ย เราก็อาจจะไปได้นะแต่ว่าถ้ามองกลับไปข้างหลังแล้ว คนที่เราจะชวนเนี่ยมาลง 15,000 เนี่ย เขาจะตามไปได้ไหม นะ เราก็เลย ยังไม่ตกลงอะไรกันมากมาย 2-3 วันต่อมาอาจารย์ก็บอกว่าผมเจอแล้ว ลงทุนน้อย 1,599 เอง มาฟังแผนดู เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ผมก็ได้ฟังอาจารย์พูดก็ยังเข้าใจนะครับแล้วผมก็โอเค แต่หลังจากนั้น 2-3 วันผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับมันก็ติดงานในการ ช่วยลูกชายในเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างอยู่ พอเสร็จงานนะครับผมก็เริ่มลุยเลยวันที่1 กุมภาเริ่มลุยเลยนะครับ ผมลาออกจากงาน <laughs> ลาออกจากงานที่ช่วยลูกชายนะครับ วันที่1 กุมภาผมสลัดทิ้งหมดเลยผมเริ่มงานวันที่1 กุมภาวันที่7 กุมภาผมก็เป็น AM วันที่29 กุมภาผมก็เป็น AT ช้ากว่าอาจารย์ก็8 วันนะครับ เราร่วมงานกันเนี่ย เราจัดประชุมร่วมกัน ต่างคนต่างหาสมาชิก ผมไม่เคยขอใครนะครับไม่เคยขอให้ใครมาช่วยไม่เคยขอให้ใคร เอามาวางให้หน่อยเอามาต่อให้หน่อย ผมหาเองนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเมื่อเขาลงทะเบียนเนี่ยในลิงก์ของเราเนี่ยนะครับ มันจะย้ายไปไหนไม่ได้ เราจะบอกเขาว่าดี แต่ให้ไปลงกับคนอื่น มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เขาจะคิดยังไง การช่วยเหลือกันในทีมงานก็คือการให้ข้อมูล ให้วิธีการทำงาน ก็เปรียบเสมือนการสอนให้คนอื่นตกปลากิน ไม่ใช่เราตกปลาให้เขากิน พวกเราคงเคยได้ยินนะครับกับการบอกกล่าวการสอนงานในทำนองนี้นะครับ ผมทำงานก็ไม่มีอะไรมากนั่งโพสต์นอนโพสต์ทั้งวันทั้งคืน ผมใส่ใจกับมันมากมุ่งมั่นทุ่มเทกับมัน ทำมันอย่างมีความสุข ปรับทัศนคติตัวเองให้ดี ทุกเรื่อง มองในแง่ดีไปหมด ไม่งอแงไม่มีข้ออ้างไม่มีข้อแม้ เรื่องเงินที่จะลงทุนเพียง 1,599 มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะหาไม่ได้ ถ้าคุณเข้าใจ ถ้าคุณรู้ผลตอบแทนจะได้มาจาก Fingo นะ ลงทุนอย่างอื่นนะมาเยอะแยะขาดทุนมาเท่าไหร่ โดนโกงไว้เท่าไหร่ ผมคิดนะ ผมให้อภัย มันเป็นกรรมเก่า ถ้ามันเป็นกรรมใหม่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงมาชดใช้เราเองนั่นแหละ คำว่าไม่มีเงิน คำว่าไม่มีเงินอัปเกรด มันเป็นเพียงข้ออ้างครับ จริงใจที่จะลงทุน ตั้งตัว ตั้งใจทำมาหากิน ทำร้านส้มตำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลาบยังมาก